แนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้า ไอยรา Planet ผ่านเว็บไซต์ค่ะ โดยที่นะคะท่านสามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอยรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของบริษัทไอยรา Planet นะคะ จากนั้นค่ะให้ท่านนะคะมองหาตัวสัญลักษณ์วงกลมรูปคนสีเหลืองนะคะ อยู่ทางด้านมุมขวามือบน กดลงไปค่ะ จากนั้นค่ะจะพบกับหน้าจอนี้ซึ่งเป็นหน้าจอที่ทุกคนค่ะ จะต้องกรอกรหัสสมาชิกค่ะ ที่เราได้ทำการสมัครสมาชิกเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ password ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นี่คือหน้าจอของระบบ AiSmart ที่จะพาพี่ๆทุกคนค่ะ มาทำการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ด้วยตัวเองค่ะ โดยวิธีการสั่งซื้อนะคะ เพียงแค่ท่านนะคะ แตะทางด้านขีดสามขีดทางด้านมุมซ้ายมือค่ะค่ะ จากนั้นค่ะให้ไปหาที่เมนูที่ชื่อว่าสั่งซื้อสินค้า แตะลงไปค่ะ ให้เลือกเมนูที่ชื่อว่าทำคุณสมบัติค่ะ จากนั้นค่ะนะคะ ก็จะมีรายการสินค้ามาให้ท่านเลือกซื้อค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ในไอยรา Planet มีผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลสุขภาพมากกว่า สามสิบสี่ รายการ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นสินค้านวัตกรรมงานวิจัยทางด้านการแพทย์ที่น่าสนใจมากๆเลย โดยสินค้าหลักไฮไลท์ของเรานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอย่างเช่นตระกูลเอมูล่านั่นเองค่ะ ตัวสินค้าที่ขายดีของเราไม่ว่าจะเป็น เอมูล่า X เอมูล่า O เอมูล่า ไนน์ทีน หรือ เอมูล่า V จากตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าเราต้องการสั่งซื้อ เอมูล่า X ด้วยตัวเอง เพียงแค่เรากดไปที่รูป เอมูล่า X ค่ะ ก็จะมีรูปตะกร้าขึ้นมา กดไปที่ตะกร้าหนึ่งครั้งค่ะนะคะ ก็จะมีนะคะรายการสั่งซื้อนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราสามารถนะคะดูได้ว่าเราต้องการ เอมูล่า X กี่ขวดนะคะ จากภาพเป็นตัวอย่างว่าหากเราต้องการซื้อ เอมูล่า X หนึ่ง ขวดก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ จากนั้นกดคำว่า add to cart ค่ะ เมื่อกด add to cart ค่ะ มุมขวามือทางด้านบนรูปตะกร้าจะมีหมายเลขหนึ่งขึ้น หมายความว่าเรานำ เอมูล่า X หนึ่ง รายการใส่เข้าไปในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นค่ะ หากต้องการเลือกซื้อรายการสินค้าอื่นๆ ก็สามารถนะคะ กลับไปเลือกสินค้าเพิ่มเติมในหน้าหลักได้เลย แต่ถ้าหากว่าท่านต้องการจบการสั่งซื้อรายการสินค้าเพียงรายการเดียวเท่านี้ค่ะ ก็สามารถแตะไปที่มุมขวามือบนที่เป็นรูปตะกร้าสินค้านะคะ ลงไปหลังจากนั้นค่ะนะคะ หน้ารายการ confirm นะคะ การสั่งซื้อสินค้าก็จะขึ้นมาว่านี่คือรายการสินค้าที่ลูกค้าต้องการสั่งซื้อนะคะ จากตัวอย่างคือ เอมูล่า X หนึ่ง ขวดค่ะ ราคาสมาชิก สองพันห้าร้อย บาท จะมีคะแนนสะสมในชื่อของเรา สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จากนั้นค่ะ กดชำระเงินค่ะ โดยที่รายละเอียดการชำระเงินจะเขียนไว้ว่านะคะ ท่านต้องการนะคะ ให้รูปแบบการจัดส่งเนี่ยจะส่งมาที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งสั่งซื้อให้กับตัวเอง จัดส่งสั่งซื้อให้กับลูกทีม คือสั่งซื้อกับบุคคลอื่น หรือจัดส่งพร้อมกับบิลอื่นๆ ก็สามารถแจ้งลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ผ่านขึ้นไปค่ะ หมายเลข iStock ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะสำหรับผู้รับสินค้านะคะ แน่นอนค่ะว่าจะเป็นการ confirm ที่อยู่ว่าเราต้องการจัดส่งสินค้าไปที่ไหน โดยหากเรานะคะ ไม่ได้แก้ไขข้อมูลอะไร จะเป็นข้อมูลการจัดส่งสินค้าไปตามที่อยู่ตามบัตรประชาชน หรือว่าที่อยู่ที่เราได้ระบุเอาไว้ตั้งแต่เราสมัครสมาชิกค่ะ แต่หากว่าท่านต้องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่ง สามารถติ๊กคำว่าอื่นๆค่ะ แล้วก็กรอกที่อยู่การจัดส่งลงไปให้เรียบร้อยค่ะนะคะถัดมาค่ะจะเป็นสรุปรายการสั่งซื้อค่ะ โดยการจัดซื้อนะคะ สินค้าทุกรายการนะคะ จะมีค่าจัดส่งนะคะ ทุกรายการอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งออเดอร์นั่นเองค่ะ หากสั่งซื้อสินค้านะคะ มากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ จะฟรีค่าจัดส่งนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นหากท่านนะคะ ทวนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะ ก็จะมีนะคะปุ่มในเรื่องของการชำระเงินนะคะ ก็กดที่ชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รูปแบบการชำระเงินนะคะ จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นการโอนชำระนะคะ หรือว่าเป็นการจ่ายผ่าน payment นะคะ พร้อมเพย์ คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าจะเป็น iCash สำหรับระบบสมาชิกที่เป็นตัวแทนในระยะยาวนะคะ ก็สามารถใช้ iCash ในการชำระได้ จากตัวอย่างค่ะ สมมุติว่าหญิงต้องการนะคะชำระผ่าน Mobile Banking หญิงก็กดคำว่านะคะชำระด้วย พร้อมเพย์ นะคะ ก็กดคำว่า confirm หากกดคำว่า confirm ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ เป็นหมายเลข คิว อาร์ Code เพียงท่านค่ะ capture หน้าจอ คิว อาร์ Code นี้ แล้วเข้าแอปธุรกรรมทางด้านธนาคารค่ะ แล้วทำการชำระเงินค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านก็รอนะคะ บริษัทไอยราเพเน็ตจะส่งสินค้าถึงมือท่านโดยประมาณค่ะ ไม่เกิน สอง วันค่ะ ท่านก็จะได้รับสินค้าส่งตรงถึงมือท่านที่จะส่งโดยบริษัทไอยราเพเน็ตโดยตรงถึงที่บ้านได้เลยค่ะ ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างค่ะ การสั่งซื้อสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์ไอยรา หากติดปัญหาในส่วนไหนนะคะ สามารถติดต่อตัวแทนอย่างเรานะคะ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการสั่งซื้อ หากพี่ๆนะคะ ต้องการเดินทางไปสั่งซื้อที่บริษัทไอยรา อย่างไรใกล้กรุงเทพ หรือว่าใกล้สาขาเชียงใหม่ อย่างไรก็สามารถติดต่อสอบถามตัวแทนอย่างเราได้โดยละเอียดอีกครั้งค่ะ